สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ เจอกันกับวันที่29พฤศจิกายน2564นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเริ่มรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมารับชม กับหวยฮานอยวันที่29นะฮะเป็นวันจันทร์นะครับวันแห่งการเริ่มต้นแห่งการทำงานก็พี่ๆทุกท่านนะครับพักเสาร์อาทิตย์มาแล้วนะครับเราพร้อมกันหรือยัง นะครับพร้อมที่จะดูนะครับการวิเคราะห์วันจันทร์กันหรือยัง <laughs> นะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองใช้แป๊บๆก็วันที่29แล้วจะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ สิ้นเดือนผ่านไปนะครับก็เดือนใหม่จะสิ้นปีแล้วนะครับจะเริ่มเข้าปีใหม่แล้ว นะฮะก็ปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้โบนัสได้ทำงานเงินเดือนเพิ่มนะครับ มีโชคนะฮะ มาพร้อมกันเลยแล้วนะเดี๋ยวมาดูผลกันก่อน ฮานอยปกติครับ98893นะฮะ98893นะครับ ให้9เม็ดเดียวมาวิ่งรูท9แล้วครับรูทมารูทวิ่ง9นะครับ98893นะฮะ มารูทวิ่งแล้วก็มาวิ่งด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกันด้วยจ้า กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสำหรับชุดฮานอยปกติกันเลย นะครับ ต่อมาเป็นฮานอยพิเศษครับ62947ครับผม ให้4เม็ดเดียวมาวิ่งรูท4แล้วนะครับ แล้วก็ มา47ตรงๆกันเลยนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆอีกสักครั้งหนึ่งครับท่านใดติดตามชุดฮานอยพิเศษนะครับก็ยินดีกันด้วยนะฮะ ชุดฮานอยพิเศษผ่านไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นลาวสตาร์ครับผม ลาวสตาร์เนี่ย01467นะฮะ01467นะครับ หลักร้อยมาวิ่ง นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยกับพี่ๆที่ติดตาม ลาวสตาร์นะครับนะฮะลาวสตาร์มาวิ่งนะฮะ ชุดสุดท้ายเป็นฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เนี่ยออก79355จากการวิเคราะห์หลุดนะครับผมอ่ะ พี่ๆทุกท่านพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วหยิบปากกาหยิบกระดาษหยิบสมุดมาท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันก็จดตามกันไปได้เลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่ม เลยเริ่มต้นที่อะไรกันก่อนดี นะครับเริ่มต้นที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยนะฮะ ลาวสตาร์ วันนี้วันที่29นะครับผม29พฤศจิกายน2564นะฮะ ลาวสตาร์ครับออกรอบเวลา 15:45 น.นะฮะ จากการวิเคราะห์ ผมคิดว่า2แล้วก็3นะครับ ชุดแรกนะฮะเป็น25ครับผม21 30 23แล้วก็31นะครับพี่ๆทุกท่าน นะฮะ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ425 421 423นะครับ หลักร้อย4ตัวเด่นให้2นะฮะ สำหรับข้อมูลชุดแรกนะครับลาวสตาร์ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะลาวสตาร์จบลงไปแล้ว ต่อมาเป็นชุดอะไรกันต่อนะฮะเป็นชุดฮานอยพิเศษครับผม นะฮะ29พฤศจิกายน2564ฮานอยพิเศษนะครับออกรอบเวลานะครับ 5:30 น.จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า8นะครับท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษผมคิดว่า8ชุดแรกมีอะไรบ้าง85ครับ83 81นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็น82 84ครับผม นะฮะ ทุกวันนี้นะฮะจะให้5ตัวนะก็คือว่าจะให้น้อยลงนะครับเรามาดู3ตัวกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ985ครับ983แล้วก็982นะครับหลักร้อยให้9ตัวเด่นให้8นะครับ สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ฮานอยพิเศษก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะชุดฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะฮะผ่านกันไป2การวิเคราะห์แล้วต่อมา เป็นชุดฮานอยปกติกันนะครับ นะฮะชุดฮานอยปกตินะ งวดประจำวันที่29นะครับผม พฤศจิกายน2564โอ้โหเมื่อวานมา9นะฮะ ก็ยินดีด้วยนะ ฮะชุดฮานอยปกติครับ จากการวิเคราะห์ออกรอบเวลานะฮะ 6:30 น.ครับผม นะฮะ วันนี้ผมคิดว่าอะไร ผมคิดว่า1ครับพี่ๆคิดเหมือนผมหรือเปล่า นะฮะ1นะครับชุดแรก เป็น18ครับผม นะฮะ18แล้วก็19 28นะครับ13 21นะฮะ นี่คือ5ตัวนะครับที่ผมให้นะฮะก็1 2 3 4 5นะครับอ่ะเรามาดู3ตัวกันหรือยังครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ418 419 413นะครับ หลักร้อยให้4ตัวเด่นให้1นะฮะ สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ฮานอยชุดปกติก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันมาถึงชุดสุดท้ายกันแล้วครับ ชุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฮานอยอะไรเอ่ยฮานอย VIP นะครับทุกท่านนะฮะ29 พฤศจิกายน 2564 ฮานอย VIP ครับออกรอบเวลา ทุ่มครึ่งครับผม ฮานอย VIP จากการวิเคราะห์นะฮะ ผมคิดว่า4แล้วก็5พี่ๆคิดเหมือนผมหรือเปล่า นะฮะอ่ะ ให้40ครับผม นะครับ การวิเคราะห์การจัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งหวยฮานอยเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะฮะ40นะครับต่อมา45ครับผม แล้วก็56นะฮะ ต่อมา43 57ครับผมนะฮะ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ840 845 843นะครับ หลักร้อยให้8นะฮะ ตัวเด่นให้4การวิเคราะห์นะครับฮานอยวันนี้จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า